ขึ้นเลย
เดี๋ยวกองเดี๋ยว
ไปเลย
ไป ไป
เพราะว่าหน้าม้าไม่มี
อย่าใช้ได้กำลังเฮ้ยหน้าม้าไม่มีไม่หน้า
เอาฟังครูตรวจไปบางคนแล้วนะเรียบร้อยแต่ว่าเธอทำถูกกัน หน้าสามสิบเอ็ดนี้เราจะหาสามเหลี่ยม ฟัง หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม
เหลี่ยม
จะเห็นว่าในหกข้อมันต้องใช้รูปสี่เหลี่ยมอยู่อยู่ด้วยใช่ไหม อ่าทีนี้มันก็เหมือนกับกาฝากอย่างหนึ่ง นิ่ง ใช่ไหมหารูปสามเหลี่ยมหาพื้นที่สามเหลี่ยมยังต้องมีรูปสี่เหลี่ยม เอถ้าเราไม่มีล่ะทำไงก็ดูหน้าสามสิบสอง นะครับหน้าสามสองทีนี้แหละถ้าเป็นเงี้ยเธอจะทำได้ไหม
เอาอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเธอจะทำได้ไหม
เธอทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้ ทำได้ไหม
อันนี้เขาไม่มีรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ เขามีรูปสามเหลี่ยมมาให้แบบ
เออไอ้นี่ไอ้ฟิล์มบอกคือ
แบบนี้เลย แล้วก็แปดแล้วก็หกแล้วก็สิบ
ไม่อ่านมึงก็หายเลย อ่านได้ไหมด้วย
นะต้องได้หลายข้อถึงรู้เรื่องถ้าเป็นงี้ทำไงนักเรียน
เลือกทำผม
ทำไมไทเทคจังกูมีมียางรัดด้วย
บางทีมันต้องปรับปรับเปลี่ยน
พี่เกล
การจะหาพื้นที่ของรูปแบบนี้ได้จะต้อง มองย้อนไปหน้าหน้าแรกหน้าหน้าถัดๆมาถ้าเธอมองรูปแบบนี้ปุ๊บเธอนึกได้ว่ามันต้องมีตาราง มันต้องมีรูปสี่เหลี่ยมเธอก็อาจจะต้องเขียนประกอบก็ได้วิธีแรกนะ เธออาจจะย้อนใช้วิธีเดิมของเธอ
มัน
เขียนยังไง
อันนี้
ลากยังไงครับ ลากรูปประกอบอะลากเพิ่มเข้าไปอะ เพื่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะ เธอจะได้เห็นความกว้างความยาวของมัน ทุกข้อก็ต้องใช้วิธีนี้ ครับ
ไหนคะไหนไหน
แล้วเธอก็จะรู้แล้วว่าจะเอาตัวใดมาคูณกัน
หกกับแปด
เออหกกับแปดเพราะเลขสิบเธอจะไม่เกี่ยวเลย
เลขสิบคูณข้างใน
อ่าวิธีเดิมนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม ย่อๆนะ พื้นที่สามเหลี่ยมก็เท่ากับเอา เอาที่สั้นคูณยาวกว้างคูณยาวอ่ะก็หกคูณแปดแล้วก็หารด้วยสองยังเป็นเหมือนเดิมนะ หกแปดสี่แปดหรือไม่ก็เอาสองตัด ตัดให้ง่ายนะครับ สี่สี่หก หกยี่แปด
ยี่สิบสี่
ตัดปุ๊บสี่หก
ยี่สิบสี่
สองสี่แปดสี่หกยี่สี่ตอบยี่สี่นะครับ ยี่สี่ตารางเซนติเมตร อันนี้คือต่อรูปให้เหมือนของเดิม แต่ความจริงเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นจะต้องต่อทุกครั้งนะ บางคนปุ๊บรู้เลยว่าอะไรคูณกัน อันนี้กาฝากก็ไม่มีแล้ว
ครูทำเลยนะ
ทำเลยทำหึงที่คอกู
อันนี้คือวิธีแรกหรือ
หรือ
หรือ
หรือ หรือ หรือ
หรือจะเข้าสูตร เศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูง ทำหน้าตาอย่างนั้นนะเพราะอะไรอ่ะ
อย่าเล่นดิเดี๋ยวโดนยึด
อ่า
ยึดเลย
อ้าวครูยึดมาเรียกใครยึดกลับเองวะเนี่ย
ควรอะไรล่ะ
ไอ้ยังไม่ได้อนุญาตเลย
ไม่ครับ
ใครเอาของกูไปเนี่ย
นิวครับ อะไร มึงหยิบมา
เอามาคืน
อ้าวเล่นเล่นแล้วมึงก็ขอไป
ก่อน
เอามาคืนก่อน
ผมไม่ได้มา
เออนะทำหน้าตาไขสือมันจะไขสืออ่านไหนโกหกชัดๆ
นี่ควย
ไอ้ไก่เอ้ย
สอนให้โกหกการศึกษาเนี่ยคนเราอะ
เราเหมือนพ่อเหวี่ยง
อ้าวข้อแรกข้อสองขอขอลบนะ
ไอเบียร์
เอาขอเร็วๆหน่อยข้อสอง
เออตัวนี้
ข้อสองมีห้ามีสิบสองมีสิบสามอ่ะทำไงครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ
ห้าคูณสอง
หกสิบ
หกสิบสี่
หกสิบ
สิบสองห้า
สิบสองห้าหกสิบ
ใช่
ถ้าเธอต่อสี่เหลี่ยมเธอต้องต่อแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ต่อทำไมเต๋อ
ต่อให้รู้ว่ากว้างรู้ยาว
ก็ทำอย่าง
ต่อรูปสี่เหลี่ยมให้ครอบรูปสามเหลี่ยมให้ได้แต่ละข้อ
เย่ไอเบีย
อ้าว อะไรครับสิบสองกับห้าคูณกัน
หกสิบ
แล้วหารด้วยสอง
สิบห้า
สามสิบ
ก็เลยสามสิบต่อเรียบร้อยต่อมอ
ง่ายจังเนาะ
อันนี้คือวิธีที่
ไปดูข้อสามก่อน
ข้อสามโอ้โห ตอบปึ๊บปึ๊บ
เอาข้อสามเลยจิ๊บ
ข้อสามขอลบนะ
อย่า
ลบ
อย่าเอ้า ลงไปเลยครับ
จำวิธีการทำให้ได้
ใช้สมอง
เซ็กซี่
ข้อสาม มันต้องฝึกหลายๆข้อนักเรียน
โอ้
เจ็ดจุดห้า อันนี้ แปดจุดห้า
ขาสุดเลย
แปดตม หกจุดห้าตมมีเลขหลอกเพียบเลย
ทำไมมีหก
เสียงอะไรวะ
ทำไมโอ้โห เนี่ยแปดไม่ใช่เหรอครู แปด แปดจุดห้าครู
ก็เขียนผิดไง
ก็ครูปลอมไง
ผิดเป็นครูรู้จักไหม
ไม่ผิดเป็นครูถูกเป็นเด็กอ่ะ
ถูกเป็นเด็ก
ไม่เป็น
ผิดเป็นเด็ก
มีตัวเลขให้ทั้งหมดห้าตัวเอาตัวเลขไหนคูณกัน
แปดแปด
แล้วหารด้วยสอง
ครูมันมีสี่ตัวไม่ใช่หรือครูบอกห้า
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวไง
ครูบอกห้า
ครูแปดจุดห้ากับแปดเซนน่ะ
นะฮะ
แปดจุดห้าเซนกับแปดเซน
นะฮะ
แปดจุดห้า
แปดจุดห้ากับแปดจุดห้า
กับแปดเซน แปดจุดห้ากับแปดเซน
อะไรนะ
ผอแสงแห่
ไม่ใช่
แปดจุดห้ากับ
ไม่ใช่
แปดจุดห้า
เอาวิธีดั้งเดิมคือทำไง
สร้างสี่เหลี่ยม
ลากสี่เหลี่ยมให้ครอบคลุมรูปนี้
ก็ได้แค่แปดสิบอย่างเดียวเลยครูแปดเซน
จะสร้างไงครอบคลุม สร้างแค่นี้มันไม่คุมอ่ะ
แปดจุดห้ากับแปดจุดห้า
ทำไหน
ก็สร้างล้อมรอบ
สร้างล้อมรอบขอเป็นเส้นแดงเลยนะล้อมรอบแบบนี้เลย แล้วมันต้องเป็นมุมฉากด้วยนะ สร้างให้เป็นมุมฉากนะแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเลขอะไรมันเกี่ยวข้องกัน
เลขแปดจุดห้ากับแปดจุดห้า
เลขอะไร
แปดจุดห้ากับแปดจุดห้า
แปดจุดห้าบ้านแปดจุดห้ามันเส้นทะแยงนี่นะ
แปดจุดห้าแปดจุดห้าแปด อ๋อ
แปด แปดจุดห้ากับแปด
เลขอะไร
คุณนึกว่าเอาแปดจุดห้า
ซม แปดกับเจ็ดจุดห้า
เออใช่ดูนะครับจากนี่ถึงนี่ นี่ถึงนี่
โอ้ไอไฟ
ใช่ไหม เราต้องเอากว้างกับยาวมาคูณกันก่อน อย่างน้อยตรงนี้ใช้เลขอะไรครับด้านล่างอ่ะ
แปด
แปดชัวร์ ก็ต้องเป็นแปดเส้นเส้นนี้กับเส้นนี้ไง เส้นนี้มีมาให้ไหม
นี่
ไม่มีมาให้แต่เราใช้เส้นไหน
เส้นน่ะเส้นนั้นน่ะ
นี่เส้นป่านี้ต่างหากนั้น เจ็ดจุดห้า จะเด้งมานี่
โอ้
ครับ เริ่มยากขึ้นนะ
โห
เพราะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ เอาสั้นขึ้นก่อนครับ เจ็ดจุดห้า คูณกับเลขอะไร
แปด
แปดหารด้วยเลขอะไร หารด้วยเลขอะไร สองถูกต้องครับเก่งมากแล้วก็เรียบร้อย
สามสิบ
มันเริ่มจะตัดทอนแล้วนะใครไปที่ตรงๆนะเริ่มยากแล้วนะ
สามสิบ
ห้าสิบหก ห้าสิบหกหารสองได้เท่าไหร่วะ
เออเนี่ยมีทดด้วย
ต้องทดแม่งนะ
เนี่ย ดูพูดอ่ะ
เดี๋ยว
มาย้ายที่ก็ได้อ่ะ
เหลืออีกหกนาทีจะทันไหม
ไม่ทัน
อ้าวตัดกันซะเพื่อจะเร็วขึ้น
สัตว์หนึ่ง
สี่
สี่
เหลือสี่คูณเจ็ดจุดห้า
กูเอาเอาอีเลขห้าตรงเจ็ด ตรงเจ็ดออกมาหน่อยนะ
เจ็ดจุดห้าคูณด้วยสี่ในเจ็ดกระดาษซะ
ได้ยี่สิบ
ยี่สิบ ทดสอง สี่เจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
เห็นไหม เถียงไอ้เหนือ
แต่มันต้องเป็นหนึ่งตำแหน่งนะ ถ้านับจากท้ายมาเงี้ยหนึ่งตำแหน่งหนึ่ง
สอง
นับทำไมอ่ะอยากเป็นทหารเนี่ยเถอะ
ใช้สามสิบอย่างเดียวไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่นับงั้นนับแค่ หนึ่งพอเป็นหนึ่งตำแหน่ง
เอาสามสิบอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ก็คือสามสิบ ตาราง
เอารอ
เซนติเมตร เริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะ
มามา
ต่อไปข้อสี่
ข้อสอง ข้อที่หกเลย
อ่ะพอข้อสี่ลองคิดก่อนเร็วๆลองสร้างรูปเพิ่ม
เวลาหกสิบวินาที
ง่าย อ๋อขาวอีกแก
ตีกรอบโอ้โหเบี้ยวจังว่ากรอบ
อันนี้เลขแปด
การสร้างรูปต้องสร้างให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้ปากกาแดงสร้างชอบเลยก็ได้ครับ
ไม่ใช้ปากกาแดง
ฮะ
ได้